สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกๆท่าน มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ทางช่องจะพามาทำสูตร สครับหน้าด้วยน้ำมะขามเปียก กับน้ำผึ้งค่ะ ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำสครับหน้าด้วยมะขามเปียกและน้ำผึ้งค่ะ ซึ่งก็ได้มะขามเปียกมาจากต้นสดๆค่ะ นี่เราก็ผสมน้ำผึ้งลงไปแล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาพอกสครับหน้าไว้ประมาณ 5-10 นาที แล้วก็ล้างออก จะทำให้ผิวดูขาวใสกระจ่าง และมีสรรพคุณช่วยในการเผชิญปัญหาแดด จัดจนหน้าไหม้ได้อีกด้วยค่ะ ควรทำเป็นประจำทุก2ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ สูตรนี้เห็นผลได้เร็วทันใจมากๆค่ะ จะทำให้หน้าเนียนนุ่ม ใสปิ๊งค่ะ ซึ่งพี่ข้าวออกตัวเลยว่าค่ะว่าพี่ข้าวเป็นคนหน้าผิวคล้ำ แล้วก็ไม่ ค่อยได้ใช้เครื่องสำอางอะไรเลย เนี่ยเราก็ ขัดหน้าไว้ประมาณ 5-10 นาที แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ มะขามเปียกเนี่ยจะเป็นกรดธรรมชาติ จะช่วยทำให้ใบหน้าขาวใสเนียนนุ่มค่ะ และน้ำผึ้งจะช่วยทำให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื้น ลดริ้วรอยได้ด้วยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ เป็นขั้นตอนง่ายๆเองค่ะ แค่มีมะขามเปียกกับน้ำผึ้ง ก็ใช้ได้ค่ะ ใบหน้าเราจะสวยใส ผิวเนียนค่ะ แค่มะขามเปียก1กำมือ น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะ คุณก็สวยได้ค่ะ